แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็โมโหอีกแล้ว แป๊บเดียวเราก็โกรธอีกแล้ว ตั้งแต่เรามาสวดมนต์ไหว้พระมาถึงทุกวันนี้ มีใครละติฉินนินทาได้หรือยัง ยังเลยนะเห็นไหม นี่แหละคำว่าไฟทุกข์ไฟกิเลสไฟตัณหา ถึงบัดนั้นถึงบัดนี้ยังละติฉินนินทาไม่ได้เลย มีใครมานินทามากๆเขามากๆเขาโกรธไหม โกรธอีกเนาะน้อยใจทุกข์ใจเสียใจอีกเขาเรียกว่าจุดไฟเผาบ้านตัวเอง การที่เราจะต้องคบต้องคิดกันแล้วคำว่าปฏิบัติธรรม ต้องทำกันจริงๆนะทำกันให้ได้ มันต้องเห็นอะไรไม่ดีแค่ไหนไม่ไปติฉิน ไม่ไปนินทาอาจารย์เคยเทศตั้งแต่สมัยพระอาจารย์ยันตะ สมัยอาจารย์นิกร นะ แต่ตอนแรกๆอาจารย์ก็ตำหนิท่านนิดหน่อย นะ เพราะทำไมถึงตำหนิเสียดายอยากเดินอย่างท่าน แต่บังเอิญของเราโดนสึกมาซะก่อน หลังจากนั้นก็เริ่มแตกฉานธรรมะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราก็ไม่เคยติฉินนินทาท่านอีกเลย จำได้คำหนึ่งที่เอามาเทศให้กับคณะเราเป็นประจำ จงเอาแต่กรรมดีของเขา อย่าเอากรรมชั่วของเขานะ ตอนแรกๆก็นั่งคิด ว่าไม่เอากรรมชั่วของเขาเนี่ยไม่เอายังไง เอาแต่กรรมดีของเขาจะไปเอาที่ที่ไหนนะ คำตอบมันก็บอกว่าเคยเคารพยังไง ควรเคารพอย่างนั้น สิ่งใดที่ไม่ดีของเขาก็อย่าไปติฉินอย่าไปนินทาต้องแยกเรื่อง บุญที่เคารพก็ยังต้องเคารพอยู่ ถ้าเราไม่ได้สร้างบุญบำเพ็ญตนหนักๆแน่นๆ จะเคารพไหวไหม คำว่าไม่นินทาจะอดได้ไหม ปัญหา ก็จะต้องเกิดขึ้น